สวัสดีค่ะ หงจากเพจใช้ดีบอกต่อนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้ว หวังว่า กล้องที่เพิ่งไปโดนมานั้นจะทำให้ภาพชัดเจน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันชัดไหมยังไงนะคะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะ โอเค อ่ะ เรียบร้อยนะคะ วันนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เปิดประเดิมกล้องใหม่ด้วย สิ่งนี้ดีกว่า เพราะว่า ไม่ได้ทำนานแล้วนะคะสำหรับวิดีโอที่เกี่ยวกับถุงนี้ คือถ้าสมมติว่าเห็นว่า หงมีการหิ้วถุงยกถุงมาแบบนี้ถ้าไม่เห่อก็คือเป็นถุงขยะนั่นเองนะจ๊ะ อันนี้คือถุงไม่ใช่ของบูธหรอกมันเป็นถุงบูธแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่ของของบูธนะคะ ข้างในจะเป็นของที่หงใช้หมดแล้ว วันนี้เรามาดูกันว่าใช้หมดแล้วซื้อต่อไหมของหงมีอะไรบ้าง ไปเริ่มกันเลย ชิ้นแรก อันนี้ไม่ต้องพูดเลยว่าซื้อต่อไหม เพราะว่าจะมีให้ดู นี่ซื้อต่อไหมล่ะเธอ ซื้อต่อแก สิ่งนี้คือสรรพสิ่งข้าวของจากนีเวียนะคะ ก็คือว่าตัวเป็นนีเวียสเปรย์อืมเป็น body spray แหละ หงส่วนใหญ่หงจะใช้รุ่นแบบเนี่ย Pearl and Beauty อันนี้เป็นแบบ whitening นะคะ โฟกัสไหม โอเค กล้องโฟกัสเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็น Pearl and Beauty แล้วก็ อันนี้คือ Extra White Serum นะคะ คือกลิ่นเขาก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละ โฟกัสปะ ยังไงอะ เอ๊ะทำไมมันไม่โฟกัสล่ะ ไม่โฟกัส อ่ะ โฟกัสแล้ว โอเค นี่คือนีเวีย นะคะ แล้วก็ คือณขณะนี้หงแปลกใจกับกล้องอันนี้มาก เพราะว่าตอนหงดูในหน้าจอที่มันพับขึ้นมา มันกลับหัว แต่หงไม่รู้ว่าในวิดีโอมันจะกลับหัวไหมอ่ะ อันนี้ก็คือนีเวียเหมือนกัน Extra Whitening คือเป็น ทั้งสามอันเนี้ยเป็น Whitening หมดเลย ซึ่งจริงๆถามว่ามันเห็นผลไหมว่ามัน Whitening สำหรับหงอ่ะเฉยๆนะ แต่ว่าหงชอบกลิ่นเขา คือกลิ่นโดยเฉพาะอันเนี้ยหอมมากชอบมากเลย แล้วก็ใช้มาอันนี้ขวดที่สามแล้ว แต่ว่าเหลือซากไว้แค่ขวดเดียวนะจ๊ะ อันนี้คือซื้อต่อนะคะ Nivea Body ไอเขาเรียกอะไร Deodorant Spray นะคะ จบไปหนึ่ง สิ่งที่สองคืออันนี้จ้ะ อันนี้ที่หมดเดี๋ยวขอคุยกล่องมาอ่ะนี่จ้ะ เซรามิดินจากด็อกเตอร์จาร์ดนะคะ อันนี้คือกล่อง เดี๋ยวจะให้ดูว่า นี่คือสภาพหลอดมันค่ะคุณ แก ความชอบและความเสียดายของเดียน ถามว่าซื้อต่อไหมล่ะ มีรอไว้แล้ว นี่คือดีมากแบบคนแพ้ง่ายอ่ะน่าจะปลาบปลื้มกับสิ่งนี้มาก เพราะว่าบอกไปหลายวิดีโอแล้วจะไม่พูดอีกไม่พูดซ้ำแล้วแต่คือสรุปว่าซื้อต่อนะจ๊ะ ทิ้งไป ระหว่างที่พูดเสร็จก็ทิ้งไปด้วย ต่อไปหยิบอันไหนได้ก็อันนั้นละกันเนอะไม่แบ่งหมวดนะคะอันนี้คือบาทิสบาทิสเป็น dry spray นะคะ เป็น dry shampoo ไม่ใช่ dry spray เป็น dry shampoo ที่ อ่าฮิตมากกลิ่นก็ คือหลายๆคนอ่ะชอบเอาจริงๆนะแต่หงรู้สึกว่ามันใช้แล้วมันก็แบบ มันก็ไม่ใช่ไม่คือสระผมอ่ะมันก็ไม่ใช่สระผมแต่ว่ามีไว้มีไว้อุ่นใจคือพอหมดแล้วก็ซื้อต่ออันนี้คือซื้อต่อเพราะว่าคือถามว่าชอบมันมากไหมก็ไม่ได้มากขนาดนั้นแต่ว่ายังไม่เจอยี่ห้ออื่นที่มันดีกว่าแล้วก็ เอาไว้เผื่อฉุกเฉินเวลาต้องไปประชุมแต่หัวเหม็นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยจะซื้อซื้อติดเอาไว้นะคะซื้อต่อนะบาทิส โอเค ต่อไปคือกระโดดไปกระโดดมาไม่แบ่งหมวดเลยนะเพราะหยิบมาเป็นขยะทั้งนั้นเลยอ่ะอันนี้คือ Time Freeze Essence นะคะจาก Laneige คือแพ็กเกจมันจะแบบสะท้อนแสงนิดนึงนะ นี่ นะคะอันนี้เนี่ยเป็นเซรั่ม ที่เป็นหมดเกลี้ยงเลย ไม่เหลือแม้แต่นิดเดียวคือเป็นเซรั่มที่เป็น anti aging แล้วตรงนี้เขาจะบอกว่า เหมือนกับฟื้นฟูคอลลาเจนในผิวทำให้ผิวเนี่ยเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรนะทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์อะไรเงี้ยเป็นเซรั่ม Time Freeze Essence อันนี้หงจำราคาไม่ได้แต่คิดว่าไม่ซื้อต่อเพราะว่าใช้แล้วเฉยๆน่ะไม่ได้แบบ ไม่ได้เห็นความชัดเจนชัดจิ้วหรือว่าความเปลี่ยนแปลงอะไรของผิวมากมายนะก็เลยจะไม่ซื้อต่อนะจ๊ะ ตัวนี้ Laneige Time Freeze ต่อไป ซาวาซูหมดแล้ววันนี้เป็นขวดแรกของเจ้แล้วก็หมดแล้วด้วยแล้วก็คิดว่าติดว่ะต้องซื้อต่อแน่เลยอะอันเนี้ยคิดว่าจะซื้อต่อเพราะใช้แล้วมันแบบกลิ่นมันดีมันผ่อนคลายแล้วมันก็ เรารู้สึกได้อะว่าว่ามันไปเสริมให้ตัวสกินแคร์ตัวอื่นๆของเรามันดีขึ้นจริงๆอะอืมชอบก็เลยจะซื้อต่อนะคะ ต่อไป อย่างที่บอกหยิบอะไรได้เอาอันนั้นโอกุมะ อันนี้เป็น Young Spray คือเป็นน้ำแร่นะคะ ซื้อต่อชอบนะคะแต่ว่าไม่ได้ซื้อนะเดี๋ยวนี้เพราะว่ามันยังมีน้ำแร่อื่นๆที่ยังแบบตุนอยู่ใช้อยู่นะคะแต่ว่าก็จะก็จะแบบยังไงก็จะซื้อกลับมาใช้ให้ได้แน่ๆแหละเพราะว่าชอบมากนะคะมันมันใช้ดีจริงๆตัวผื่นตัวอะไรเงี้ยมันหายนะคะซื้อต่อซื้อต่อ ต่อไป สิ่งนี้จาก Fracora ทั้งสองตัวนะคะ เป็น Placenta Extract แล้วก็ Proteoglycan นะคะสองอันนี้ อันนี้ช่วยเรื่องกระจ่างใสจุดด่างดำ อันนี้เรื่องความชุ่มชื้นและริ้วรอย ถ้าจะไม่ผิดนะ อันนี้ช่วยเรื่องแบบ เรื่องริ้วรอยด้วย ถ้าจะซื้อต่อนะ จะซื้ออันนี้ เพราะว่ามันเห็นผลชัดเจนอะเรื่องเรื่องเรื่องผิวละเอียดขึ้น ผิวเนียนขึ้น จุดด่างดำดูจางลงจริงๆ แต่อันเนี้ย คือให้เรื่องความชุ่มชื้น แต่เรื่องริ้วรอยหรือเรื่องแบบกระชับอะไรเงี้ยยังไม่ค่อยเห็น แล้วหงมีตัวให้ความชุ่มชื้นเยอะแล้ว ไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่ว่าหงมีตัวให้ความชุ่มชื้นเยอะแล้ว ก็เลยจะซื้อแค่ตัวนี้ถ้าซื้อต่อนะจ๊ะ จบไป รีบพูดรีบพูด ต่อไปเป็นคาแรง เหลืออีกนิดนึง ถือว่าหมดแล้วแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นคาแรง double serum ที่ครึ่งหนึ่งเป็นน้ำมัน ครึ่งหนึ่งเป็นโลชั่นเนอะ อันนี้เนี่ย ถ้ามีโอกาสก็อยากซื้อต่อ คือถ้าสมมติว่าเซรั่มตัวอื่นน่ะไม่ได้แบบ ไม่ได้ เขาเรียกอะไร ไม่ได้น่าสนใจไปกว่านี้ ก็จะซื้อมาใช้ต่อ เพราะช่วงที่ใช้คู่กับด็อกเตอร์จาร์ที่เป็นมอยเจอไรเซอร์อะใช้ดีมาก ชอบมาก คือผิวผลลัพธ์ออกมาแล้วผิวดีอะแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะตัวนี้หรือเป็นเพราะตัว ceramide นะคะ แต่ว่าชอบทั้งสองตัว ตัวนี้ก็คือซื้อต่อ แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้ เก็บไว้ก่อน เพราะว่ามีเซรั่มอื่นๆที่ยังอยากลองอยู่นะจ๊ะ ต่อไป อันนี้ไม่ต้องพูดก็ได้มั้ง ซื้อต่ออยู่แล้ว เป็นกันแดดยี่ห้อเดียวที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ MizuMi จ้ะ อืมโอกุมะมีอีกตัวหนึ่งคือ Ice Eon Complex Elite นะคะ จากโอกุมะ ตัวนี้ดีมาก คือมันเป็นเซรั่มน้ำที่เป็นเนื้อเจลเจล อันนี้คือไม่สามารถกดออกมาให้ดูได้แล้ว เพราะแบบหมดเกลี้ยง แต่คือดีมากจริงอ่ะ แบบหน้าชุ่มชื้นมาก แล้วก็ เหมือนกับผิวมันดูแข็งแรงขึ้น ผื่นผดลดลง แล้วก็แบบเป็นเจลที่ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้อ่ะ เออ คือดีกว่าน้ำแร่เมื่อกี้อีกอ่ะ ดีมากๆ ชอบมากเลย และคิดว่าจะซื้อต่อแน่นอน เอามาเสริม เสริมใช้เวลาวันไหนแบบผิวไหม้แดดหรืออะไรเงี้ย มันดี มันเลิศมาก ต่อไปตัวนี้นะคะ เอ่อ ทเวนตี้ เค Gold Collagen Serum จาก Skindom ใช่ไหม ใช่สิ Skindom อู้เจ๊ก็ว่าเจ๊ไม่น่าจำผิด อันนี้นะคะ เป็นเซรั่มเจลที่เนื้อเป็นมีเกล็ดทองคำจริงๆ ช่วยเรื่องของริ้วรอยแล้วก็ความกระจ่างใส แต่ว่าอันเนี้ย เจว่าเจจะไม่ซื้อต่อ เพราะอย่างที่บอกว่าเจมีเซรั่มที่แบบในดวงใจที่ชอบมากกว่านี้ แต่ถามว่าตัวนี้ดีไหมดีค่ะ คือช่วยเรื่องความชุ่มชื้นไม่เหนียวเนินอะแต่เรื่องขาวกระจ่างใสยังไม่ค่อยเห็น เอ่อ เรื่องผิวตึง ผิวแบบริ้วรอย ช่วยเห็นผลนิดนึง คือเหมือนมันตึงขึ้นนิดนึง ด้วยราคาที่ซื้อได้และมีโปรบ่อยมาก น่าซื้อตัวนี้ แต่เจ้ไม่ซื้อต่อนะจ๊ะ เพราะว่ามีตัวอื่นที่อยากลอง ต่อไป นี่รีบพูดมากเลยนะ เพราะว่าไม่อยากให้มันยาว ยาสีฟัน สิ่งนี้คือยาสีฟันมาวิสนะคะ ไม่ซื้อต่อแล้วเพราะว่ามันแพง แล้วมันก็ไม่ได้แบบเห็นผลอะไรมากมาย แค่หลอดมันสวยเฉยๆเนี่ย แต่ว่ามันไม่ได้เห็นผลแบบโอ้ยแกระเบิดระเบ้อน่าสนใจเกินไป คือไม่จำเป็นไม่ซื้อแล้วนะคะ สิ่งนี้ True <coughs> Face in Face Truly Watery นะคะ เป็น cleansing water ตัวนี้คือเจ๊ชอบมาก เพราะว่ามันเอามาทำเป็นโทนเนอร์ได้ด้วย ชอบเพราะว่ามันไม่มีกลิ่นแปลกๆ เหมือนเหมือน cleansing water ของยี่ห้ออื่นอะอืม คือยี่ห้ออื่นอะถึงแม้เขาจะบอกว่าไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่น แต่มันจะเป็นมีกลิ่นผลิตภัณฑ์แปลกๆอะแต่อันเนี้ยมีกลิ่นแต่ว่าน้อยมาก ก็เลยชอบมากนะคะ แล้วก็ใช้เป็นแทนโทนเนอร์ได้ เจ๊ชอบเอามาใช้เป็นโทนเนอร์ เพราะมันไม่ทำให้เวลาเช็ดไปแล้วหน้ามันไม่แห้งมากอะแล้วก็มันเช็ดเครื่องสำอางออกสะอาดดีด้วยนะคะ ตัวนี้ซื้อต่อชอบมาก ต่อไป เฮ้ยมีเครื่องสำอางอยู่อันเดียวเองอะเดี๋ยวก่อนเอาไว้ทีหลังละกัน สิ่งนี้จาก Biotherm Life Plankton Essence เห็นไหมว่าเหลืออยู่หน่อยนึงด้วย <coughs> ถามว่าซื้อต่อไหมไม่ซื้อแล้วอะคือมันมีตัวให้ความชุ่มชื้นตัวอื่น หรือมีตัวทำให้ผิวแข็งแรงตัวอื่นที่มันน่าสนใจกว่าอันนี้แล้วตอนนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเจ้ใช้เราไม่ได้ปลาบปลื้มอะไรขนาดนั้นอะคือมันฮิตตามกระแสแต่ว่าถามว่าแบบใช้แล้วหูยเห็นผลต่างชอบไหมปลาบปลื้มหรือเปล่าอะไรเงี้ยเฉยๆอะอืมก็เลยไม่เอาแล้วนะคะ ไม่ไม่ได้ปลื้มมาก ก็เลยจะแบบไม่เอาแล้ว แต่ว่าเหลืออีกหน่อยนึงก็จะใช้ให้หมด แล้วก็ bye bye กันแล้วนะคะ ต่อไปตัวนี้ <coughs> Show Original นะคะ เป็นแบรนด์ไทย Expert Whitening Complex Serum อันนี้ช่วยเรื่องความขาวกระจ่างใส เป็นเซรั่มที่เป็นน้ำ คือเป็นหลักคือทำจากน้ำเลยนะคะ เป็นน้ำแร่ด้วยไม่ใช่น้ำธรรมดา เป็นน้ำแร่นะคะ ตัวสารประกอบหลักของเขาเนี่ยทำมาจากน้ำแร่ ซึ่งถามว่าดีไหม ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นดีมาก แล้วก็ไม่มันไม่เหนียวเหนอะหนะถามเรื่องขาวกระจ่างใสใช้แล้วหน้าใสขึ้นนะ แต่ไม่ได้แบบพอใช้ปุ๊บพูดใสวิ้งขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ แต่คือหน้ามันกระจ่างขึ้น แต่ถามว่าเจ๊ซื้อต่อไหม ไม่ เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ต้องการความกระจ่างใสของหน้า ต้องการความชุ่มชื้นเป็นหลัก แล้วก็เรื่องลดเลือนริ้วรอยเป็นหลัก กระจ่างใสเนี่ยยังไม่ได้นีดขนาดนั้น ก็เลยตัวนี้จะเบรกไว้ก่อนไม่ซื้อต่อนะจ๊ะ แต่ถามว่าดีไหม เหมือนตัวอื่นๆค่ะ คือดี แต่เรามีอย่างอื่นที่เราอยากลอง เพราะฉะนั้นเราเลยจะไม่ซื้อต่อนะจ๊ะ สิ่งสุดท้ายเป็น มาสคาร่าคิ้วจาก Maybelline นี่ นะคะ อันนี้สีอะไรก็ไม่รู้ด้วย มันเลือนลางไปหมดแล้วอะ Dark Brown สีน้ำตาลเข้ม อันนี้ไม่ซื้อต่อ เพราะตอนนี้มีตัวที่ชอบมากกว่าคือของ Can Make คืออันนี้เหมือนมันให้สีอย่างเดียว แต่ว่าของ Can Make ที่แจ้ชอบอะมันให้เรื่องของ texture ของคิ้วด้วยอะคือมันเหมือนเติมขนคิ้วด้วย แต่อันนี้มันเหมือนได้แต่สีไง ก็เลยเจอตัวที่ชอบมากกว่าแล้ว ตัวนี้ก็เลยไม่ซื้อต่อแล้วจ้ะ นะจ๊ะ หมดแล้ว เฮ้ยพูดเร็วมากใช้เวลาไป สิบสาม นาทีเอง ดูกันทันหรือเปล่า ถ้าไม่ทันก็กรอไปกรอมา ไม่ใช่ดูกวนประสาทไหม คือประเด็นคือเราไม่อยากพูดยาวยาวๆแล้ว เพราะว่าเหมือนมีคนบ่นมาว่าวิดีโอยาวใช้เวลาในการดูเยอะดูไม่จบอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย คิดว่าจะไม่จะไม่พูดยาวแต่ละวิดีโอจะพยายามให้มันอยู่ในแบบ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หวังว่าก็จะเป็นที่ถูกใจของหลายๆคนเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเจ้เพิ่งแบบเปลี่ยนกล้องใหม่ มันชัดไม่ชัดดีไม่ดียังไง แสงเป็นยังไงอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันข้างล่างด้วยนะคะ หรือว่า คือพูดลิ้นไอ้นี่กันไปหมดแล้วอะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเข้าไปพูดคุย inbox นู่นนี่นั่นก็สามารถเข้าไปได้ที่เพจใช้ดีบอกต่อนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายจ้ะ